สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดlike กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ กระและจุดด่างดำถือเป็นปัญหากวนใจของผู้หญิงหลายๆคนมาช้านานนะคะ ยิ่งทิ้งไว้ก็ยิ่งเพิ่มขึ้น หลายคนที่เป็นฝ้ากระอาจกำลังกลุ้มใจไม่รู้ว่าจะหาวิธีรักษาอย่างไรดี คลิปนี้ติ๋งจะมาแชร์สูตรการทำครีมรักษาฝ้าแบบปลอดภัยง่ายๆ อาจเห็นผลช้าแต่ก็ปลอดภัยกับผิวหน้าของเราด้วยนะคะ สูตรรักษาฝ้ากระให้จางลงมีเยอะแยะมากมายหลายสูตรค่ะ ต้องค่อยๆดูว่าสูตรไหนที่เหมาะสมกับผิวหน้าของเรา และก็ปลอดภัยกับผิวหน้าของเราด้วยนะคะ ก็จะเป็นครีมรักษาฝ้ากระจุดด่างดำจากหัวไชเท้านะคะ ซึ่งช่วยลดเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้อย่างชัดเจนนะคะ เพราะว่าหัวไชเท้ามีวิตามินซีสูง และช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวนะคะ แล้วก็จะมีข้าวนะคะที่เรานำไปต้มให้พอสุกแล้วก็นำมาบดหรือว่าปั่นให้ละเอียดนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ข้าวมีวิตามินต่างๆมากมายที่ช่วยบำรุงผิวให้นุ่มนวลแล้วก็ลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่น้ำหัวไชเท้านะคะที่เราคั้นมาเรียบร้อยค่ะ เจลว่านหางจระเข้นะคะ เจลว่านหางจระเข้อุดมไปด้วยวิตามินแล้วก็ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นค่ะ ทำให้ผิวกระจ่างใสด้วยนะคะ น้ำผึ้งค่ะ ช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำครีมกันเลยค่ะ เดี๋ยวติ๋งทำใส่กระปุกครีมเปล่าที่เราทำความสะอาดมาเรียบร้อยนะคะ สูตรนี้เก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้นานไว้ได้ประมาณ 10 วันค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ เจลว่านหางจระเข้ค่ะ 2 ช้อนชาค่ะ นะคะ 1 ช้อนชาค่ะ ข้าวนะคะที่เรานำไปต้มให้สุกแล้วก็มาปั่นให้ละเอียดค่ะ เราก็จะได้เนื้อข้าวที่เนียนนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ประมาณ 2 ช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราคนให้เข้ากันก่อนนะคะ จะเติมน้ำหัวไชเท้าที่เข้มข้นนะคะ ลงไปประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ครีมรักษาฝ้ากระจุดด่างดำจากหัวไชเท้านะคะ สูตรนี้จะช่วยลดเลือนฝ้ากระให้ค่อยๆจางลง เป็นสูตรธรรมชาติที่ปลอดภัยต่อผิวหน้าของเราอาจเห็นผลช้าแต่ว่าหน้าเราไม่พังนะคะ ฝ้ากระใครที่เป็นมากๆต้องใจเย็นๆค่ะ สูตรนี้ใช้ทาก่อนนอนทาเป็นประจำผิวหน้าของเราที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำจะค่อยๆจางลงนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ 10 วันค่ะ ผลดีค่อยทำขึ้นมาใหม่ได้นะคะ ไปลองทำครีมสูตรหัวไชเท้ารักษาฝ้ากระสูตรนี้ลองดูนะคะอาจเป็นสูตรที่เหมาะกับผิวหน้าของเราได้ค่ะ ถ้าชอบสูตรนี้กดlike กดแชร์ กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ